เรื่องที่อยากให้ทุกท่านตระหนักแต่อย่าเพิ่งตระหนกกลัวอะไรจนเกินไปนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องสังเกตแล้วก็ระมัดระวังกับเรื่องของโรคระบาดที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้อยู่ตลอดเวลานะคะ การระบาดของโรค เอ็มพ็อกซ์ หรือว่าชื่อเดิมก็คือโรคฝีดาษลิงนะคะ ก่อนหน้านี้ประมาณ สอง ปีที่ผ่านมามันเคยมีการระบาดมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันกลับมาสร้างความตระหนกอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าการระบาดที่เกิดขึ้นที่คองโก ตอนนี้มันลุกลาม ลุกลามไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้องค์การอนามัยโลกนั้นถึงออกมาประกาศเตือนภัย ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่ประเทศในแถบแอฟริกาเท่านั้น เพราะว่าล่าสุดเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านของเราเอ่อประเทศในแถบอาเซียนของเราอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยก็พบว่าติดเชื้อ เอ็มพ็อกซ์ นะคะ โดยที่ตัวเขาก็ไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย ไปดูทางองค์การอนามัยโลกก่อนค่ะ ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกนะคะ เทดรอส อาดานอม เกเบรเยซุส ค่ะ ประกาศให้การระบาดของโรค เอ็มพ็อกซ์ ในบางพื้นที่ของทวีปแอฟริกา มีสถานะเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศค่ะ หลังจากการแพร่ระบาดของโรคที่คองโกนะคะ มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คนค่ะ แล้วก็มีการระบาดไปตามประเทศต่างๆ ทั้งในแอฟริกากลางและก็แอฟริกาตะวันออกด้วยนะคะ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่เมื่อวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาที่ผ่านมา ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแอฟริกาประกาศให้เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข ใน ซึ่ง เอ็มพ็อกซ์ เนี่ยเดิมรู้จักกันในชื่อของโรคฝีดาษลิงนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครติดตามข่าวคุณก็จะได้ยินคำว่าคือมันจะมีสายพันธุ์เรียกว่า clade หนึ่งกับ clade สองนะคะ การแพร่ระบาดเกิดจากการสัมผัสใกล้ชิด สัมผัสผิวหนัง การหายใจใกล้ชิดกันรวมถึงการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งไวรัสจะทำให้มีอาการคล้ายกับเป็นไข้หวัด แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเกิดแผลพุพองตามมานะคะ ซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจจะเกิดการเสียชีวิตได้นะคะ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรา เพราะว่าพอตอนแรกติดตามข่าวก็เอ๊ะไปอยู่นู่นแถบแอฟริกามันก็อาจจะไกลตัวเราหรือเปล่าเนี่ยนะคะ แต่ว่าล่าสุดเมื่อเมื่อวานที่ผ่านมานี้เองค่ะ มีการรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศนะคะว่าหน่วยงานสาธารณสุขฟิลิปปินส์ยืนยันพบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อ เอ็มพ็อกซ์ ในประเทศ ซึ่งผู้ป่วยคนนี้ไม่มีประวัติในการเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ได้ไม่มีประวัติในการเดินทางออกนอกฟิลิปปินส์ด้วยค่ะ ถือว่าเป็นผู้ป่วยรายแรกนะคะ นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยผู้ป่วยรายนี้เป็นชายชาวฟิลิปปินส์นะคะ อายุ สามสิบสาม ปี ไม่มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็เริ่มมีอาการไข้เมื่อ หนึ่ง สัปดาห์ที่แล้ว ในอีก สี่ วันต่อมาก็มีผื่นขึ้นชัดเจนค่ะ ทั้งที่ใบหน้าหลังท้ายทอยลำตัวขาหนีบฝ่ามือฝ่าเท้านะคะ ซึ่งหลังจากตรวจ พี ซี อาร์ แล้วผลเป็นบวกค่ะ ก็คือพอไปตรวจว่าเป็น เอ็มพ็อกซ์ หรือเปล่าก็พบว่าเป็นบวกนะคะ โดยการติดเชื้อ เอ็มพ็อกซ์ นั้นก็จะทำให้เกิดรอยโรคที่ผิวหนังจะเกิดตุ่มหนองและการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ อาการส่วนใหญ่ไม่รุนแรงค่ะ แต่ว่าในบางกรณีที่อาจจะมีอาการเสียชีวิตได้นะคะ โดยนี่แหละ อันนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้เราต้องต้องแสดงความกังวลกันนะคะว่าตอนนี้ คนที่เขาติดเนี่ยเขาไม่ได้เดินทางออกไปนอกประเทศด้วยแล้วอย่างนี้มันจะเกิดการระบาดมากขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะคะสำหรับในประเทศไทยนะสำหรับในประเทศไทยศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณค่ะหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณหมอยังคงให้ข้อมูลความรู้กับคนไทยอยู่เสมอนะคะกับเรื่องของไวรัสกับเรื่องของโรคระบาดเนี่ยนะคะเรื่องนี้คุณหมอก็ออกมาเตือนคนไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าฝีดาษวานรหรือว่า เอ็มพ็อกซ์ นั้นเป็นสายพันธุ์ที่ต้องเฝ้าระวังค่ะเดิมการระบาดของ เอ็มพ็อกซ์ ในสองปีก่อนหน้านี้ระบาดมากในนอกทวีปแอฟริกานะคะเป็นสายพันธุ์กลุ่มสองก็คือ Clade ทู บี รวมทั้งพบในประเทศไทยมากกว่า สี่ร้อย ราย สี่ร้อย รายค่ะแต่ว่าสายพันธุ์นี้มันไม่ไม่ได้รุนแรงมากนักนะคะพบในผู้ใหญ่แล้วก็พบในผู้ชายส่วนใหญ่ที่มีการติดเนี่ยติดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะกลุ่มชายรักชายนะคะก็ติดกันประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยสายพันธุ์ที่มีการระบาดในคองโกในปีนี้มีผู้ป่วยเยอะมากขึ้นนับหมื่นรายทีเดียวค่ะมีการแพร่กระจายไปหลายประเทศในทวีปแอฟริกาเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะอยู่ในกลุ่มหนึ่งหรือว่า Clade หนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเป็น Clade หนึ่ง บี โดยสายพันธุ์นี้พบได้ทั้งในเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงค่ะแล้วก็ที่เสียชีวิตมากๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มของเด็กนะคะถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีความรุนแรงมากกว่าสายพันธุ์กลุ่มสองการติดต่อนอกจากสัมพันธ์เกิดจากการสัมผัสสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดแล้วเนี่ยก็ยังพบว่าฝอยละอองจากการหายใจก็สามารถทำให้เกิดการติดเชื้อกันได้ค่ะเพราะฉะนั้นสายพันธุ์นี้จึงเป็นสายพันธุ์ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดการระบาดใหญ่ได้ทั่วโลกนะคะ คล้ายๆกับการเป็นหวัดนะคะคล้ายๆกับการติดเชื้อโควิดอะค่ะถ้าหากว่าคุณ คุยกันแล้วก็ไม่ได้มีการใส่หน้ากากอนามัยนะคะหายใจใกล้กันเนี่ยละอองฝอยจากการจากน้ำลายของคุณเนี่ยมันก็จะไปเกิดการแพร่กระจายของเชื้อได้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่น่ากังวลสำหรับประเทศไทยนะคะคุณหมอยงก็บอกว่าทุกรายของผู้ติดเชื้อ เอ็มพ็อกซ์ นั้นจะต้องมีการเฝ้าระวังตรวจวินิจฉัยอย่างรวดเร็วแล้วก็ต้องแยกสายพันธุ์ให้ได้อย่างรวดเร็วเพื่อ กำหนดมาตรการในการป้องกันไม่ให้มีการแพร่กระจายของสายพันธุ์กลุ่มที่สองในประเทศไทยค่ะซึ่งในกลุ่มของเคลสทูหรือว่ากลุ่มที่สองเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่ที่มีความรุนแรงของโรคมากกว่านะคะนี่แหละจึงเป็นประเด็นที่ คุณหมอยงเนี่ยก็ก็ออกมาเตือนนะคะว่าให้มีความระมัดระวังกับเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าอย่างอย่างไรก็ตามนั้นก็ยังเน้นย้ำว่าเรื่องนี้เอามาบอกกันไม่ได้ต้องการให้มีความตระหนกนะคะแต่ให้มีการตระหนักว่าโอกาสในการที่มันอาจจะเกิดการระบาดในบ้านเรามากขึ้น มันก็จะเกิดขึ้นได้แต่ว่าหน่วยงานด้านสาธารณสุขของเราเองก็มีการเตรียมความพร้อมค่ะนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒินะคะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกับกรมควบคุมโรคติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค เอ็ม พ็อกซ์ ในประเทศไทยด้วยการสุ่มตรวจทางห้องแลบโดยตลอดนะคะโดยล่าสุดจากการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดราย เราแบ่งในผู้ที่ติดเชื้อในบ้านเราทั้งหมดเนี่ยอยู่แปดสายพันธุ์ย่อยด้วยกันนะคะก็จะมีอุ้ยเยอะแยะค่ะ A A จุดสอง A จุดสองจุดหนึ่ง B จุดหนึ่ง B จุดอะไรเต็มไปหมดเลยแต่ว่า สายพันธุ์ที่พบมากที่สุดเนี่ยก็คือสายพันธุ์ย่อย ซี จุดหนึ่ง อันนี้พบในประเทศไทยมากที่สุดนะคะคิดเป็นประมาณ แปดสิบห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็จะเป็นสายพันธุ์ย่อย เอ จุดสองจุดหนึ่ง แล้วก็ ซี จุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ เอ จุดสอง ตามลำดับนะคะเดี๋ยวพบว่าสายพันธุ์ย่อย ซี จุดหนึ่ง ที่พบมากในบ้านเราเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ที่พบพบส่วนใหญ่นะคะซึ่งแตกต่างจากในช่วงแรกของสถานการณ์การระบาดที่เป็นสายพันธุ์ย่อย เอ จุดสอง โดยก็อันเนี้ยมันก็เป็นการบ่งชี้ถึงวิวัฒนาการของไวรัสค่ะว่าไวรัสมันก็มีพัฒนาการของมันขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมกับการสะสมเกิดการกลายพันธุ์แล้วก็มันตัวมันเองมันก็มีการปรับตัวตลอดเวลานะคะแต่อย่างไรก็ตามสายพันธุ์ย่อย ซี จุดหนึ่ง ถือว่ามีความรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์อื่นค่ะเมื่อเทียบกับสายพันธุ์เคลสวันที่มีการระบาดในแอฟริกาโดยเคลสวันเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในขณะที่เคลสทูหรือว่าเคลส ทู เอ ซึ่งรวมถึง มี ซี จุดหนึ่ง ด้วยมีอัตราการเสียชีวิตต่ำเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะโดยทั่วไปเคลสทูรวมถึง ซี จุดหนึ่ง ก็จะมีลักษณะการแพร่เชื้อที่ไม่รุนแรงแล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตต่ำนะคะในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันปกตินะคะโดยคุณหมอยงยศก็บอกว่าทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์โดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขและศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์รวมทั้งห้องปฏิบัติการเครือข่าย หกสิบสอง แห่งก็ได้มีการเตรียมความพร้อมค่ะเตรียมความพร้อมห้องแลบเวลาเจอผู้ป่วยที่มีลักษณะอาการที่ต้องสงสัยเนี่ยก็จะส่งเข้าไปเอาเชื้อไปตรวจในห้องแลบเนี่ยนะคะซึ่งกระจายไปยังจังหวัดต่างๆทั้งหมด ยี่สิบสี่ จังหวัดด้วยกันเพื่อที่จะได้ทราบว่าสายพันธุ์ที่มีการติดต่อกันเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรเราจะมีมาตรการในการป้องกันอย่างไรบ้างแล้วก็ห้องแลบของเราก็มีทำมีความทันสมัยนะคะสามารถที่จะรายงานผลได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะก็แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีความพร้อมในการตรวจวินิจฉัยการติดเชื้อไวรัส เอ็ม พ็อกซ์ นะคะในทางห้องแลบแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดไปยังห้องแลบ เครือข่ายส่งเสริมการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อได้อย่างรวดเร็วนะคะก็คุณหมอก็ให้คำยืนยันนะคะว่าทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เองก็ยังคงเฝ้าระวังเรื่องของการแพร่ระบาดของ เอ็ม พ็อกซ์ ในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทราบแนวโน้มการระบาดแนวโน้มการกลายพันธุ์แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสายพันธุ์เพื่อที่จะได้กำหนดมาตรการในการควบคุมได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ใช้เวลาตรงนี้ในการทำความรู้จัก กับ เอ็มพ็อกซ์ กันหน่อยกันละกันนะคะ โรค เอ็มพ็อกซ์ เนี่ยมันเกิดจากเชื้อไวรัสฝีดาษลิงค่ะ ซึ่งมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับไวรัสไข้ทรพิษนะคะ แต่เชื้อไวรัสไข้ทรพิษมีความรุนแรงน้อยกว่ามาก ในตอนแรกไวรัสนี้ถูกแพร่เชื้อจากสัตว์สู่คนค่ะ แต่ปัจจุบันนั้นก็ยังสามารถแพร่เชื้อจากคนสู่คนได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ก่อนหน้านี้โรคนี้ก็พบได้มากที่สุดในพื้นที่ห่างไกลในป่าดิบชื้นของแอฟริกา แล้วก็ในประเทศต่างๆ เช่นในคองโกที่ตอนนี้กำลังมีการระบาดอยู่ด้วยนะคะ โดยในภูมิภาคเหล่านี้ก็มีผู้ป่วยหลายพันรายค่ะ และมีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนจากโรคนี้ทุกปี โดยเด็กๆค่ะอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยจะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะ อย่างไรก็ตาม ถ้าเราจะมาทำความรู้จักกับโรคนี้ก็ต้องรู้ว่าเราต้องสังเกตอาการนะคะ ว่าอาการที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยมันเป็นแค่ไข้ธรรมดา เป็นหวัด เป็นโควิด หรือว่ามันเป็นฝีดาษลิง เอ็มพ็อกซ์ กันแน่นะคะ อาการเริ่มต้นของโรคนี้จะมีอาการคือมีไข้ค่ะ มีไข้ปวดหัว แล้วก็มีอาการบวม ปวดหลัง แล้วก็ปวดกล้ามเนื้อ พอไข้ลดลงจะมีผื่นขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นความแตกต่าง เพราะว่ามันจะมีผื่น ซึ่งจุดที่มันจะขึ้นเป็นลำดับแรกๆเนี่ยก็จะขึ้นที่ใบหน้านะคะ แล้วก็แพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของร่างกาย พบมากที่สุดบริเวณฝ่ามือแล้วก็ฝ่าเท้าค่ะ ผื่นนี้อาจจะทำให้เกิดการคันหรือว่าเกิดการเจ็บปวดอย่างมากนะคะ และจะมีการเปลี่ยนแปลงและผ่านหลายระยะก่อนจะกลายเป็นสะเก็ด ซึ่งจะหลุดออกไปในภายหลัง แล้วก็แผลเหล่านี้ก็อาจจะทำให้เกิดแผลเป็นได้นะคะ การติดเชื้อโดยทั่วไปจะหายได้เองค่ะ แล้วก็มักจะอยู่ระยะประมาณสัก สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน แต่กรณีที่รุนแรงเนี่ยอาจจะทำให้แผลกระจายไปทั่วทั้งร่างกายนะคะ โดยเฉพาะในปากดวงตา แล้วก็อวัยวะเพศด้วยนะคะ โดยการแพร่กระจายของโรคเอ่อเชื้อ เอ็มพ็อกซ์ เนี่ยนะคะ จะแพร่กระจายแพร่เชื้อจากคนสู่คนผ่านการสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อรวมถึงการมีเพศสัมพันธ์ การสัมผัสกันผ่านทางผิวหนัง แล้วก็การพูดหรือการหายใจใกล้กัน ลมหายใจถึงกัน น้ำยา น้ำลายกระเด็นใส่กันประมาณนี้ค่ะ ไวรัสสามารถจะเข้าสู่ร่างกายผ่านผิวหนังได้ อย่างเช่นใน ผิวหนังของเราอาจจะมีแผลเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะไม่ทราบเลยนะคะ แล้วเชื้อมันก็อาจจะเข้าไปในทางนั้น หรือว่าจะผ่านทางทางเดินหายใจ หรือว่าผ่านทางตาจมูกหรือว่าปากก็ได้นะคะ แล้วก็โรคนี้ยังสามารถแพร่กระจายได้ผ่านการสัมผัสวัตถุที่ปนเปื้อนไวรัส เช่น ที่นอน เสื้อผ้า และก็ผ้าขนหนู และการสัมผัสใกล้ชิดกับสัตว์ที่ติดเชื้อ เช่น ลิง หนู แล้วก็กระรอกเป็นต้นนะคะโดยกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่สุดเนี่ยนะคะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่เขาก็พบในกลุ่มของผู้ที่มีเพศสัมพันธ์ โดยเฉพาะกับกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย หรือผู้ที่มีคู่นอนหลายคน หรือว่ามีคู่นอนใหม่ๆอาจจะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ใครที่มีโอกาสได้สัมผัสกับคนที่ติดเชื้อเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ที่ติดเชื้อได้นะคะ รวมถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือแม้แต่คนในครอบครัว อารมณ์คล้ายๆกับโควิดนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นนะคะ มันสามารถติดเชื้อได้ได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า วิธีการในการที่จะแนะนำก็คือ ถ้ารู้ว่าคนคนนั้นมีอาการ เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขามีเอ่อเป็น เอ็มพ็อกซ์ หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราเห็นว่าเขามีอาการอะไรเนี่ย เราก็พยายามหลีกเลี่ยงเอาไว้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมหลักเกณฑ์สำคัญที่เรายังคงใช้ได้อยู่เสมอถึงแม้ว่าตอนนี้โควิดจะผ่านไปแล้วก็คือการล้างมือค่ะ การล้างมือแล้วก็งดการสัมผัส หน้าตาเนี่ยโดยเฉพาะในมือที่เพราะมือมันสกปรกมากนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ยังสามารถใช้ประโยชน์ในสถานการณ์นี้ได้หรือแม้แต่การสวมใส่หน้ากากอนามัยก็มีประโยชน์มากๆนะคะในทุกๆสถานการณ์ค่ะไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะกันนี้ก็เอามาเอ่อเตือนกันนะคะสำหรับหลายๆท่านไม่ต้องตระหนักขออภัยไม่ต้องตระหนกนะคะแต่ให้ตระหนักกันเอาไว้วิธีการในการที่เราป้องกันเรื่องเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจที่เคยใช้กันคนไทยมีความเข้มงวดมากมีวินัยมากกับเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยกับเรื่องของการล้างมืออยู่เสมอนะคะแล้วก็เรื่องของการที่ไม่เอามือไปแคะแกะเกาโดยเฉพาะกับบนใบหน้านี่เป็นหลักการที่เราสามารถที่จะใช้ได้อยู่ตลอดทุกช่วงชีวิตนะคะเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของโรคทั้งเรื่องการติดเชื้อไวรัสแล้วก็เรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจด้วยจะเห็นได้ว่าหลังๆช่วงนี้ คนเป็นหวัดกันเยอะมากนะคะเพราะอากาศมันเป็นแบบนี้ด้วยแล้วก็พวกไข้หวัดอะไรต่างๆมันก็มีการแพร่ระบาดเพราะว่าเราละเลยกับการสวมใส่หน้ากากอนามัยกันน้อยลงอะค่ะไม่เหมือนกับตอนที่โควิดเนาะคนไทยเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยและมีวินัยกับการใส่หน้ากากอนามัยมากเอาตรงนั้นกลับมาใช้ค่ะเพื่อป้องกันเราใครไม่ใส่ช่างเขานะคะใครไม่ใส่ก็ไม่ไม่เป็นไรแต่เราดูแลป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าป่วยแล้วมันไม่คุ้มกันเลยนะคะอ่ะอันนี้เอามาฝากกันว่าสถานการณ์ของโลกตอนนี้มันมีความ มีเรื่องอะไรบ้างที่เราจะต้องกังวลนะคะ